นี่นะครับคุณผู้ชมครับร้านอยู่บนทางด่วนนะครับ ร้านอยู่บนทางด่วน เป็นจุดจอดรถของทางด่วน เนี่ย นี่ครับ ทางด่วน เดินมานะครับ เดินข้ามไป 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 นี่ เดิน นี่ของที่รับมาแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ เดินไป เป็นงานวอล์กนะครับไม่ใช่งานไบค์ หายใจไม่ถนัดแล้วครับตอนนี้ ทั้งแมสทั้ง ผ้าคลุมหัว มาเดินไกลขนาดนี้ นี่มีคลองข้างทาง เดินไปเดินไป อย่าได้ท้อ อาหารที่รับมา เสียงหายใจตอนนี้ดังกว่าเสียงฝีเท้าแล้วครับ เดินไป นี่ครับ นี่ โน่นเพื่อนๆไปก่อนแล้ว อือ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับขอจอดหายใจก่อน